โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ PannKun Channel นะครับ วันนี้เรามาต่อกันเลยนะครับกับ Minecraft Ant Farm กันอีกแล้วนะครับ ใน part ที่สองนะครับ มาหลังจาก part ที่แล้วนี่เกิดอาการ สติแตกเกิดขึ้นตอนใกล้จบคลิป โอเค มาวันนี้เรามาต่อกันเลยหลังจากที่ part ที่แล้วเราได้ลงไปทางนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กรีดแล้วก็รีบต่อตัวขึ้นมาตรงนั้น เดี๋ยวผมรีบไอ้นี่สร้างทุบดินเอาเป็นบล็อกสำรองไว้ก่อนนะครับ มาถ้าถ้าดินที่นี่รวมกันนี่จะได้กี่ชุดนะครับเนี่ย มีดอกไม้ด้วย นี่เรามาจากบ้านเกิดนี่สักพักหนึ่งแล้วนะครับ อุ้ยแตกต่อหน้าเลย พังต่อหน้าเลยโอเค บ้านเราอยู่ตรงนู้นนะครับ ได้ปะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปทางนี้ มีหินด้วยเราระหว่างทางเราเอาหินกลับไปเลยใช่แล้วครับ ตอนนี้ผมวิ่งไม่ได้แล้ว ผมหิว แล้ววิ่งไม่ได้แล้ว ไม่ใช่หิวในชีวิตจริงนะครับ หิวในเกมโจโจเราต้องการไม้ ไม้สำคัญที่สุดนะครับในเกมนี้ จิตวิญญาณกล้าแกร่ง ผมอยากลงไปข้างล่างนะ แต่บล็อกมีไม่พอ โอเค everyone know แล้ว บล็อกไม่พอ Don't break the glass ผมออกไปไม่สุขสันต์อ่ามีต่อเต่ากระโทษแม่ <laughs> ลืม โอ้ยแล้วก็มาถึงตรงนี้อีกแล้ว ซึ่งมันเป็นที่ที่กระตุกมากครับโดยการที่ข้างล่างเนี่ย มี monster spawner อยู่นะครับ แล้วก็ผมนี่คือทำการผ่านไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเหตุผลหลักๆ คือมันกระตุก มันกระตุกมากโอ้ยอะไรไข่เจียวยังไม่เสร็จโอเคอย่ามันกระตุกเอ้ยผมเปิด peaceful ไปก่อนไหมไม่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 กฎกฎของ map เขาบอกว่าอย่าเปิด peaceful จะทำลายบล็อกอะไรก็ตามใน dungeon จะมืดอีกแล้วเลยนะโอเคเดี๋ยวจะเจอข้าจะพิชิตมันด้วยพลังกล้าอันกล้าแกร่งของข้าเฮ้ยเราเจอ The Abandoned Mine ด้วยครับ แล้วก็มีอีประตูตรงนี้เอ้ย นี่มันประตูสู่ Nether Realm ยังยังไปไปมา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 ยังไม่ถึงเวลาปันยังไม่เข้าอย่าอย่าเข้ามันยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่ถึงเวลาปันเรารอก่อร่างสร้างตัวให้ได้ก่อนนะครับค่อยเข้าไปแล้วก็มี teleport ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้โอ้ยกระตุกมาก มีระบบ teleport ด้วยพิชิตมันด้วยพลังอันกล้าแกร่งและผ่านมันไปให้ได้จะจะไม่ผิดนี่ข้างหลังนี้จะมีน้ำตกอยู่นะครับ เออจริงด้วยดูจากไอ้ position มันแล้วไอ้ทางนี้มีทางไป ตัวนี้ไม่ทางไป ไม่มีตัวอะไรนะอย่าเหมือนตอนนั้นนะ ถ้าแกมีเหมือนตอนนั้นนะ ผมลองให้นะ นี่ตอนนี้มันมืดละแต่ผมรีบกลับบ้านดีกว่า ว่างๆก็ทุบไปก่อนครับ คงไม่มีอะไรตามหลังมานะอืม ไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตามที่แกได้ยินฉันอยู่ไม่ว่าจะเป็นน้องเขียว creeper เอ้ยมันก็ตัวเดียวกัน skeleton ซอมบี้หรือตัวอะไรทั้งสิ้นอย่าได้ทำลายข้าพเจ้า ไม่ใช่ข้าพเจ้าอย่าได้ทำร้ายฉันนะฉันขอเตือนไว้ก่อนถ้าแกแม้แต่แตะต้องฉันมาแต่ทีเดียวนะ แกจะได้รู้ถึงพลังของพระเจ้าแห่งไพโรแลนด์ คนละเกมกันละ มันคนละเรื่องกันเลยด้วย ไพโลก็อยู่ส่วนไพโลสตีฟก็อยู่ส่วนสตีฟ โอเคไป ไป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  บ้านอยู่นั่นข้าเห็นแล้วแต่มันไม่มีตัวอะไรมาเลย ก็ดีแล้วไม่มีตัวอะไรมาก็ดีกว่ามีตัวอะไรมาแล้วกันนะ จะเป็นทางที่ advance หน่อยนะครับทำไมสำหรับมีแค่ผมที่ผ่านได้ ใครๆก็ผ่านได้ไหม advance มากกว่านี้ยังมีคนผ่านมาแล้ว อุ้ยเมื่อกี้อัดตอนนี้ผมนึกว่าห้านาทีแล้วเนี่ย โอเคพลังอันกล้าแกร่งของเราจะทำให้เรา ผ่านที่นี่ไปได้นะครับผมนี่พูดไม่หยุดเลยครับ กลับมาล้มเหลวเราไม่มีไม้ เราทำไฟเชื้อเพลิงไม่ได้ เราทำ furnace ได้ มันไม่มีอะไรให้เผาทำมีนี่เลย โอ้โหไฟ ผมต้องการไฟ ขอลาวาสักอัน ไม่เอาปันไม่เอาลาวาไม่เอานะปันลาวาไม่เอา one shot killing เลยนะ ถ้าพลาดเนี่ย one shot killing เลยนะ ทีเดียวตายเอ้ยมีฐานอยู่ตรงนี้มีฐานอยู่ตรงนี้จุ๊บ เฮ้ยนี่ปานนี่แกลงมาได้ไงเนี่ยนี่แกเสี่ยงชีวิตแกลงมาเลยนะเนี่ยเมื่อกี้รู้ไหม แล้วตอนนี้รู้ไหม รีบไปนะครับรีบขุดขาแล้วรีบไปเพราะว่าตอนนี้ pickaxe power เองก็เหลือไม่ไม่เยอะแล้วนะครับ จะว่าจะบอกกำลังจะบอกว่าไม่น้อย <laughs> ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เจออะไรนะเมื่อกี้เกือบจะกดตัดคลิปไปแล้ว ผมเปิด easy ไว้นะครับเอ้ยหรือ normal น่าจะน่าจะ easy นะ part ที่แล้วของ นี่นี่ มาเราไม่ได้กินอะไรมาเลยนะเนี่ยจนตอนนี้ความหิวผมเหลือครึ่งนึงเหลือแค่ครึ่งหลอด คือแค่ครึ่งหลอดนะครับถ้าลดถ้ามันกล้าที่จะลดไปอีกนิดเดียวนี่ผมนี่ตายแน่เลย มาขุดเอาเวล โอเคแค่นี้แหละครับแล้วก็ ไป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 รีบรีบรีบไปก่อนที่ฝันร้ายนั้นจะกลับมา อันนี้เราอ๋อ วัตถุขึ้นไม่ได้ โอเคค่อยๆขึ้นไปทีละนิดนะ my friend my แล้วก็ค่อยขึ้นไปทีนี้นะปัน เอาจะเรียก my friend หรือจะเรียกปันเนี่ยยังไงก็ได้พี่ จึ๊บโอเคโอ้ยข้างล่างนี่หืม creeper สอง creeper สามซอมบี้โอ้หนึ่งตัวสองตัวขอย้ำสองตัว ไม่หลอดอาหารหมดแล้ว แต่ตอนนี้มีใครตีผมก็อย่าสงสัยนะครับก็คือท้องผมตีตัวเองนะครับฮะมันมีด้วยเหรอ เรายังไม่อยากทำบาป เออไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะเรายังไม่อยากฆ่าใคร ยังไม่อยากฆ่าใคร เดินเข้าไปที่เมเจอร์ซีนีเพล็ก torch torch แล้วก็ทำการ วางตืด ตืด สว่างทันที เอาไปแปะในที่ที่มืดอย่างเดียว คงคงไม่เจอตัวอะไรนะ ล่างนั้นข้างล่างนั้นมีลาวาครับ แต่เก็บไว้สักสองอันแล้วกัน แถวแถวเหมืองนี่เราต้องระวังเป็นพิเศษครับ เพราะว่ามันมีพวก ที่มันน่ากลัวน่ากลัวเยอะ แค่เอานั่นแหละเอาแค่นี้พอแล้วครับ แล้วเดี๋ยวก็รอต้นไม้โต รอไปชาติหนึ่งครับต้นไม้รู้สึกมัน อุ๊ยลูกไก่สามตัวมาได้ไงเนี่ย เก็บไว้อันหนึ่งพอเก็บไว้อันหนึ่งเก็บไว้อันหนึ่ง ทุบเก็บไว้ มีแค่แสงสว่างแล้วก็พร้อมไปได้ทุกที่แล้ว เอาเมื่อกี้ผมคาบอะไรไปไม่ อ๋อตกใจนึกผมคาบไอ้ ไอ้นี่ไป ทุกอย่างจะโอเค แปะตรงนี้เรียบร้อยครับความแสงสว่างกลับมาแล้ว ไงต่อตอนนี้รอต้นไม้โตอย่างเดียวครับ นั่น ตรงนี้หนึ่งอันอุ้ยไก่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  แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอัน ฮ่าเริ่มบูรณะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็เกิดอาการรออาหารของเราโตนะครับ ไปไปมาๆนี่ มันโตได้นิดเดียวเองอะ ทำยังไงดีพี่ เอาทอสเหลืองสี่อัน ทำไมอยู่ตรงนั้นได้ล่ะมาอยู่ตรงนี้ซะดีๆ Get over here มันนี่เขามี จะมีบาง ที่ที่มืดนะครับพอดีว่า มีค้างคาวด้วยยังยังยังดีนะผมไม่เปิดไอ้ add-on มังกรนั้นไว้ไม่งั้นแล้วก็ อย่าอย่าให้ต้องอย่าให้ผมต้องบอกแน่ว่าผมเจออะไร ใครก็ได้บอกเราทีว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ เราเผชิญกับสิ่งที่เราไม่มีทางชนะมันได้ แค่นี้ก็น่าจะให้แสงสว่างเพียงพอแล้วล่ะครับ เริ่มการสร้างบ้านได้ผมขอทุบขุดหินก่อน จะหยุดลูกชะตาด้วยทางไม่ตายสุดท้ายเอื้อพังต่อหน้าเลย part ที่แล้วก็เจาะพังต่อหน้า part ที่อันนี้ก็ อย่าอย่าได้ลงไป อย่าได้ลงไป ไม่งั้นได้ไปสบายเหมือนเพื่อนนายแน่เลย ไม่งั้นได้ไปสบายเหมือนไก่ตัวเมื่อกี้แน่เลย ไก่ไหนอ่ะก็เพื่อนนายไงเพื่อนนายเพื่อนฉันไหน ก็ไก่ตัวเมื่อกี้ที่มันตกลงไปน่ะอ๋อไม่เมื่อกี้ไม่เห็นหรอก ก็โทษที เฮ้ยสว่างแล้ว สร้างตัวครับ ทำ pickaxe โอเคก็สำหรับสวัสดีสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าท่านผู้ชมคนใดชอบนะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับก็มาติดตามกันนะครับกับปัน Channel ว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปเอาชีวิตรอดยังไงกับเพื่อนๆที่เหลือนะครับก็วันนี้ก็บ๊ายบายครับ พี แอล เอ็น นะครับ